สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Speed Butter Channel ของเรานะคะ ซึ่งวันนี้ก็นับว่าเป็น อี พี แรกของเซนเลยนะคะ ที่ได้มีโอกาสเข้ามาร่วมงานกับ Speed Master Channel และวันนี้ค่ะเราก็จะออกไปทำ Challenge ข้างนอกกันจริงๆนะคะ ซึ่งช่วงนี้นะทุกคนเซนก็แบบว่าได้ยินในเรื่องของการรณรงค์เกี่ยวกับความเหลื่อมล้ำนะคะทางเพศ มันก็รณรงค์กันทุกที่อะเนาะแล้วก็ความเหลื่อมล้ำเนี่ยมันก็ยังมีอยู่นั่นแหละนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะเราก็จะออกไปทำ challenge กันข้างนอกเราก็จะดูว่าเหลื่อมล้ำเนี่ยมันจริงหรือเปล่านะคะ แล้ววันนี้ค่ะเซนก็จะพานี่เลยค่ะ น้อง Mini Cooper ของเรานะคะ ออกไปทำ challenge ร่วมกันในวันนี้ เดี๋ยวเราก็จะไปสวยๆกันเลยค่ะ <laughs> น้องไม่ต้องเสียบกุญแจนะคะทุกคนค่ะวางไว้แล้วก็นี่เลยค่ะ การ start start ง่ายนิดเดียว start ง่ายแค่ปลายนิ้วนะคะ ก็ขึ้นไปเลย นี่ เพื่อความปลอดภัยในการขับขี่นะคะ เพื่อนๆเราก็ต้องอย่าลืมสวม seat belt ด้วยนะ ใส่เข็มขัดนิรภัยไม่ว่าจะไปใกล้ไปไกลก็ต้องใส่เข็มขัดด้วยนะคะ โอเคค่ะ ไปกันเลยค่ะ
ไงครับขับง่าย
ขับง่ายมากเลยค่ะทุกคน คนที่ขับรถไม่ค่อยเก่งแบบเซนเนี่ยยังขับได้เลยอะ ถอยง่ายจอดง่ายฟังก์ชันน้องครบมาก แล้วแบบ หน้าปัดสวยมาก
พวงมาลัยเลี้ยวง่ายเนาะ
ใช่ พวงมาลัยกระชับมือหน้าปัดสวยที่ชอบมากเลยคือเขามีระบบ Cruise Control ด้วย Cruise Control แบบว่าเราจะได้พักเท้าเวลาที่เราขับรถทางไกลนะคะ คือระบบควบคุมความเร็วหลายคนอาจจะยังไม่ชินแต่ว่ามันเป็นระบบที่ควรใช้นะคะ เพราะว่าช่วยประหยัดน้ำมันด้วย
ดีมาก
จริงๆเนี่ยฉันว่าฉันควรที่จะซื้อรถ Mini Cooper แล้วแหละ นะ <laughs> จริงๆเราเป็นคนชอบรถคันใหญ่นะ แต่พอได้มาลองขับน้อง Mini Cooper คันนี้เรารู้สึกว่า เฮ้ย แค่นี้ก็พอไหมอ่ะ ผู้หญิงตัวเล็กๆ น่ารัก เลี้ยงง่ายดูแลง่าย มัวแต่พูดฟังก์ชันรถให้ฟังนะคะ ก็อย่างที่บอกไปว่า challenge วันนี้เราจะไป ทำ challenge ในการทดลองว่าความเหลื่อมล้ำของเพศหญิงเพศชายเนี่ยมันมีจริงไหมนะคะ มันจริงหรือเปล่าที่ผู้หญิงมักจะได้รับการช่วยเหลือ มากกว่าผู้ชายอะไรอย่างนี้นะคะ เราต้องมาพิสูจน์แล้วนะคะว่าแนวคิดในเรื่องของความเหลื่อมล้ำทางสังคมเนี่ยมันจริงหรือเปล่า ดังนั้นค่ะเซนก็จะจอดรถไว้นะคะ แล้วก็แกล้งเสแสร้งทำเป็นลืมข้าวของไว้ในรถนะคะ แล้วก็ลืมกุญแจไว้ในรถด้วยมีความเป็นปลาทองแล้วหนึ่ง แล้วก็จะแบบว่า เฮ้ยทุกคน help me please คือไม่สามารถเข้ารถได้ก็จะ ไป ยืมโทรศัพท์คนแปลกหน้านะคะ ที่เดินผ่านไปผ่านมาแถวนี้เนาะแล้วก็เดี๋ยวจะดูว่าเขาจะช่วยเซนไหม แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูเหตุผลว่าทำไมเขาถึงช่วยเซนด้วย โอเคไหมคะ เดี๋ยวเราไปทดลองกันเลยค่ะ
พี่คะ โทษนะคะโทรศัพท์โทรบอกให้
ตายแล้วนี่ไม่มีโทรศัพท์มาเลยค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ
ที่บ้าน อ๋อเหรอคะ อ่า อ่าไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรพอดีว่าอยากจะสอบถามเหตุผลว่าพี่ช่วยหนูทำไม
อ้าวก็หนูอยากได้ความช่วยเหลือไม่ใช่หรือ
เอ่อมันเกี่ยวไหมคะกับที่ว่าหนูเป็นผู้หญิงแล้วต้องการความช่วยเหลือแล้วพี่ พี่ตัดสินใจช่วย
ไม่อะค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณมากนะพอดีว่าหนูลืมกุญแจรถไว้ที่ท้ายรถแล้วมันปิดลงแล้วมันล็อกเลยอ่ะแล้วมันเปิดรถไม่ได้หนูขอยืมโทรศัพท์โทรบอกที่บ้านให้เอากุญแจสำรองมาให้ได้ไหมอ่ะ
ค่ะค่ะ
ได้ใช่ไหมเอ่อว่าแต่ ว่าแต่พี่ช่วยหนูทำไม หมายถึงพี่ช่วยหนูทำไมพี่ไว้ใจหนูเหรอ อ๋อไม่หมายถึงว่าถ้าถ้าเกิดหนูเป็นผู้ชายมาขอความช่วยเหลือพี่พี่จะช่วยไหม
ก็ช่วยดิครับต้องช่วยอยู่แล้ว
ช่วยเหรอคะอ๋อช่วยเหรอคะก็คือโอเคทั้งผู้หญิงผู้ชายพี่ก็ช่วยหมดเนาะ โอเคขอบคุณนะคะขอบคุณมากนะคะ เมื่อกี้เกรงใจพี่เขามากเลยอะ
เขารีบมากเลย
ใช่ แล้วพี่เขาอุตส่าห์เดินเดินกลับเข้าไป อ๋อ เออพี่คะขอโทษนะคะรีบไหมพอดีว่าหนูลืมกุญแจไว้ตรงท้ายรถแล้วรถมันล็อกมันเปิดไม่ได้หนูขอยืมโทรศัพท์โทรบอกที่บ้านให้เอากุญแจสำรองมาให้ได้ไหมคะ อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะพี่ ไม่เป็นไรค่ะ หนูอยากสอบถามเหตุผลว่าพี่พี่ช่วยนี่เพราะอะไร
ก็ ก็มันไม่ได้ เสียหาย อะไรแค่ยืมโทรศัพท์
ไม่ไม่ได้เสียหายอะไรเกี่ยวข้องไหมคะกับระหว่างเป็นผู้หญิงกับผู้ชายถ้าสมมุติว่า
ไม่ไม่เกี่ยวค่ะ ก็คือถ้า
อ๋อถ้า
ถ้าให้ช่วยก็ช่วยได้
อ๋อโอเคถ้าเกิดถ้าเป็นไม่เป็นไรค่ะถ้าเป็นผู้ชายขอความช่วยเหลือกับพี่นี่พี่จะคิดเยอะไหมหรือว่ายังไง
อ๋อ ไม่ค่ะ ก็ ก็ช่วยปกติ ไม่ได้คิดอะไร
อ๋อน่ารักมากเลยขอบคุณมากนะคะ <chuckles> เฮ้ยคนไทยเป็นคนใจดีเว้ยเอาจริงๆแล้วอะบางทีโอเคถ้าถ้าถ้าเกิดพูดแบบเป็นเป็นเรื่องของเพศเนาะถ้าเป็นถ้าเป็นผู้ชายเขาก็จะคิดเยอะนิดนึงนะอย่างเช่นพี่คนแรกนะคะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นพี่คนอื่นๆนี่เขาก็เขาก็ช่วยกันทุกคนก็ถือว่าโอเคนะคะขอพี่คะขอโทษนะคะพอดีว่าหนูลืมกุญแจรถไว้ตรงท้ายเบาะไอ้ตรงเนี้ยค่ะแล้วทีนี้มันเปิดรถไม่ได้หนูขอยืมโทรศัพท์โทรบอกที่บ้านให้กุญแจสำรองมาให้ได้ไหมคะ เข้ามาตรงนี้ก่อนก็ได้นะ <chuckles> ระวังอ่า <chuckles> ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรคือพี่ทำงานที่นี่เหรอคะ
ว่านี่ร้านสเต็ก
อ๋อทำงานอ๋อทำงานที่ร้านสเต็กแล้วการที่พี่ช่วยหนูนี่พี่พี่เชื่อใจหนูเหรอคะ
ก็ดูแล้วไม่น่าจะมีอะไรอ่ะ
อ๋อไม่น่าจะมีอะไรใช่ไหมแล้วถ้าเกิดเอ่อระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายถ้าแบบผู้ชายมาขอความช่วยเหลือจากพี่กับผู้หญิงมาขอความช่วยเหลือจากพี่นี่พี่จะช่วยทั้งคู่ไหมคะหรือว่ายังไง
ช่วยหมดแหละ
ช่วยทั้งคู่เลยโอ้ยนี่
เราไม่ได้คิดว่าจะอันตรายกับเขาว่าเราอยากช่วยอ่ะเขาทำอะไรเราเราเราคิดดีกับเขา
อ๋อ อ๋อโอเคโอเคน่ารักมากขอบคุณมากนะคะขอให้มีความสุขมากนะคะ
คิดดีกับเราก็ดีกับเขาแหละ จ้าจ้าจ้า
<chuckles> เยี่ยมคนไทยเป็นคนเก่ง <chuckles> จะว่าไปคนไทยใจดีเนาะคุณป้าคะขอโทษนะคะขอรบกวนนิดนึงพอพอดีพอดีหนูลืมกุญแจไว้ใต้เอ่อหลังรถนะคะแล้วทีนี้มันเปิดกุญแจไม่ได้หนูขอยืมโทรศัพท์โทรบอกทางบ้านให้เอากุญแจสำรองมาให้ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ ดูได้
คุณจะไปไหนคะเนี่ย
เราจะกลับไปว่ากันหนูโทรได้เลย
อ๋อเอาไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรเอ่อขอบคุณมากนะคะพอดีหนูอยากจะสอบถามความเห็นนะคะว่าถ้าเกิดเอ่อระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยถ้าเกิดมาขอความช่วยเหลือจากคุณยายเนี่ยคุณยายจะช่วยทั้งคู่ไหมคะหรือว่าช่วยทั้งคู่เลยแล้วระหว่างเพศหญิงกับเพศชายคือคุณยายก็จะไม่ลังเลเลยเลยใช่ไหมคะที่จะช่วยเหลือก็คือช่วยทุกคนเลย
ค่ะ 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 ค่ะ
โอ้ยน่ารักมากขอบคุณมากนะคะ
ช่วยด้วยใจไม่มีอะไร
โอ้ยน่ารักมากน่ารักมากคนไทยช่วยกันนะคะคนไทยช่วยกัน <chuckles>
ค่ะ หรือว่าวันหนึ่งหนูก็ได้ว่าจะให้หนูวันนั้น
โอ้ยไม่เป็นไรขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะเดินทางปลอดภัยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
<chuckles> เย้ <laughs> สรุปช่วยทุกคนนะคะสรุปว่าเราได้รับการช่วยเหลือจากทุกๆคนนะคะไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชายความเท่าเทียมกันก็ยังก็ยังมีอยู่แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ด้วยเนาะว่า คนที่มาขอความช่วยเหลือนี่ขอจากที่ไหนนะคะยืนอยู่ที่ไหนถ้าสมมุติว่าโอ้โหดึกดึกดื่นดื่นมีผู้ชายเดินเข้ามาโดดโดดโดดหาผู้หญิงแล้วมาขอความช่วยเหลืออย่างเงี้ยอันนี้มันก็จะต้องคิดหน่อยแหละนะคะเพราะว่ามิจฉาชีพสมัยนี้มันก็เยอะดังนั้นค่ะต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับทุกๆคนที่เดินผ่านเข้ามาผ่านเลนแล้วก็ให้เซนได้มีโอกาสขอความช่วยเหลือแล้วก็ขอบคุณในน้ำใจมากๆนะคะขอบคุณมากค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณสถานที่ที่ให้เราเข้าไปสิงสถิตแฝงกล้องไว้ข้างในนะคะนั่นก็คือร้านคีโตโซนนะคะอยู่ที่ อาร์ ซี เอ เรามาทำอะไรที่ อาร์ ซี เอ เนี่ยมาตอนกลางวันกับตอนกลางคืนคนละเรื่องเลยนะคะทุกคนแล้วก็มาอีกค่ะร้านนี้นะคะร้านอาหาร เป็นร้านอาหารไทยนะคะก็มีก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นหมูตุ๋นยาจีนมีข้าวราดหน้าสด อาหารทุกอย่างอร่อยนะคะเราก็มานั่งจิบน้ำเย็นๆกันที่นี่นะคะก็ขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะที่ให้การเกื้อกูลและก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy กับรายการในวันนี้ อี พี นี้นะคะแล้วพบกัน อี พี หน้าฝากกด subscribe ช่อง Speed Master Channel ของเรานะคะอย่าลืมกดกระดิ่งสำหรับ อี พี หน้าด้วยนะคะทุกคนค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปแล้วอย่าลืมนะคะอย่าลืมอย่างที่บอกไปนะคะถ้าเกิดอยากให้เซนไปทำ challenge ที่ไหนอยากจะให้ Speed Master Channel เนี่ยพาทุกคนไปทำ challenge ไปทดลองอะไรก็แล้วแต่สนุกสนุกสามารถแสดงความคิดเห็นมาได้นะคะส่งข้อความมาได้เลยทาง inbox Facebook Speed Master Trading อย่าลืมนะคะส่งกันเข้ามาเยอะๆเลยนะคะเพื่อนๆอยากให้เซนเอาน้องคันไหนออกไปเซินออกไปแอลออกไปเที่ยวออกไปทำ challenge ก็ส่งกันเข้ามาได้เลยค่ะหรือว่าอยากดูรถคันไหนเป็นพิเศษนะคะก็สามารถที่จะส่งข้อความเข้ามาได้เลยแล้วเดี๋ยวเราจัดให้ค่ะ Speed Master Channel บ๊ายบายค่ะ